มา เราว่ามาผมมาเปิดแพ็กกันต่อดีกว่านะครับผมสำหรับ Puzzle RPG WWE Champion แบบนี้นะครับผม ก็ผมจะเปิดแพ็คนี้อีกแพ็คหนึ่งแล้วกันนะครับ มันเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผม เอออยู่ดีก็ได้ขึ้นมาว่ะ เนี่ย Summer of Darkness Root นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นคลิปต่อไปนะครับผม นี่ part ต่อไปนะครับ อันนี้ผมไม่เปิดนะครับวันยังเหลืออีกสองวันไง ผมไม่รีบนะครับ อันนี้ผมรีบนะครับ <laughs> ผมรีบเลยเอาก่อน มันได้แค่ very rare เองอ่ะ ตอนนี้การันตี การันตีแค่สองแพ็คครับผม เอ็กซ์ เก้า นี่ไม่การันตีนะครับ very rare เหรอวะ very rare ผมได้อะไรอ่ะ อ๋อ Damian Priest Hall of Fame อย่างเงี้ยเหรอ แต่โอมอสผมไม่เอาได้ไหม เออ ฟินบาเลอร์เนี่ย อยากได้มาก Judgment Day ออตันก็อยากได้ครับ อืม ใครแล้วผมได้ฮิตแมนแน่เลยอ่ะ โอ้ที่เพชรดีเอ็กซ์ได้ที่เพชรดีเอ็กซ์มากกว่าว่ะ มา สองการันตีแพ็คไอ้นี้นะครับผม very rare ครับผม มาเลย นะผมไปการเสียเวลา หนึ่ง สอง สาม เออ มาครับผม มันจะเสียงดังหน่อยนะเวลานี้นะครับ ไป แพ็คแรก ไม่การันตีนะวันนี้ เฮ้ย สี่ ห้า โอ้โห จิมมี่เด็กบ้านนะ <laughs> บัตรลายอีกแล้ว เออ เอาครับ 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 มัน มันเป็นฟิลอัพไง เออ สี่ ห้าอีกแล้ว ตัวใหม่เหรอ อุ้ย คาเมล่าครับผม ตอนเป็นกิมมิกอันนั้นน่ะ โอ้ กิมมิกอันเนี้ยใส่หน้ากากอ่ะ โอ้ย ได้คาเมล่ามาว่ะ นี่ผมได้อีกกิมมิกที่สองแล้วของคาเมล่าเนี่ย โอ้ ถือว่า ไม่ ไม่ขี้เหร่แต่โอเคแล้วกันนะ เออ เอาก็เอา ไม่ ไม่การันตีนะแพ็คที่สามอ่ะ โอ้ แม่งเป็นไอเทมโทเค็นในอัปเกรด สี่ครับ ที่สี่น้ำเงินเหรอ สีเงินเหรอ สีดาวเงินตัวใหม่อีกแล้ว โธ่ ปูเดล็อกครับ ไอชีพีเตอร์ใหม่ ปูเดล็อกอะโถ ผมคงไม่ได้ใช้แล้วครับเนี่ย ถ้าใช้ก็คืออีเวนต์จำเป็นอะ แพ็คที่ห้าอีกแล้วนะครับ สีดาวอีกแล้ว ตัวใหม่อีกแล้วเหรอ อุ้ยเดอะมิสกิมมิกนี้เอาครับอู้กิมมิกนี้ครับ ผมได้แต่กิมมิกอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นน่ะ ห้ามไม่ตาย figure four เล็กหรอ เออ อันนี้เอาครับ อันนี้เอา อันนี้ช่อง น่าจะเป็นกิมมิกล่าสุดของเดอะมิสเลยมั้งเนี่ย อันนี้ ผมไม่รู้ใช่เปล่าว่าใช่เลย แพ็คที่หกนะครับ โอ้ได้นี่ห้าสิบ อันนี้ไม่การันตีนะครับเจ็ดไม่การันตีเหมือนกันโอ้ไอเทมอย่างเงี้ยนะครับแปด อีกแล้วนะครับไอโทเค็นอย่างเงี้ยอันนี้สุดท้ายครับไม่การันตีอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ สี่ ห้าโถยห้าตัวใหม่อีกแล้วนะครับ โอ้โห Bradshaw ตอนเป็นคาวบอย <laughs> โอ้ย กิมมิกแรกเลยมั้งเนี่ยที่เข้า WWE อ่ะโอ้ตัวนี้เนี่ย เอาก็เอาครับอ่าอย่างนี้การันตีนะผมต่อไปการันตีแล้ว ตัวอะไรวะการันตีแม่งอยากได้อ่ะมาเดวินพีทฟินบาเลอร์มาเลย มาเลยมา come on มา อีก กดกดย้ำๆเลยเออ ตัวใหม่แน่นอนอันนี้ผมว่าใช่ อีกเร็วๆตัวใหม่แน่ตัวใหม่ครับ ฟินบาเลอร์เย้ เย้ เย้พี่โหน่งฟินเย้ ได้เว้ยอู้สุดยอด อีกแพ็คนึงนะครับผมการันตีนะครับวิเดวินพีทเลยต้องเดวินพีทแล้ว เดเมียนเดวินพีทเดวินพีทโอ้ไม่ครับโอ้โห แพ็คไอเทมโอ้ยวิได้ฟินบาเลอร์ตัวใหม่ครับโอ้ผมได้มากี่กิมมิกแล้วเนี่ยฟินบาเลอร์ มีปีศาจแล้วก็ตัวบาเลอร์ธรรมดา ไอ้นี่อ่ะได้ฟินตัวนี้อ่ะโอ้ย ผมได้มาสี่แล้วมั้งมีนับซอมบี้ด้วยมั้งครับโอ้นี่ไง นี่ได้เดอะมิดได้ปีเตอร์ไมเวียได้เนี่ยสี่แพ็ค โอ้ได้จิมมี่อีกแล้วได้ฟิลอัพ <laughs> นี่ได้ฟินครับนงฟินครับผมอุ้ยสุดยอด <laughs> การตีได้นงฟินว่ะแกมสุดๆโอเคครับผมอ่าเหลืออีกหนึ่งนะครับเหลืออีกหนึ่งโอเคเหลืออีกหนึ่งอ่าเปิดเปิดเปิด แม่รันตีนะครับ <laughs> โอเคนั่นแหละครับผมก็คือการเปิดแพ็คในครั้งนี้นะครับได้พี่ฟินว่ะหนงฟินด้วยเออสุดยอดเพื่อหาหลังก็ไปนะครับผมเพื่อคือเพื่อซัมเมอร์สแลม ตอนที่ผมอัดคลิปนี่คือเออหลังซัมเมอร์สแลมหนึ่งวันเลยนะครับ ที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะครับผม เอาแล้วผมเดี๋ยวคราวหน้าจะเปิดแพ็คอันนี้นะครับผมแพ็คกุญแจนะครับผม ไม่รู้ผมสะสมถึงเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้นะผมเดี๋ยวถ้าเปิดเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วครับผมติดตามได้เลยช่องMUI Ozoneครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมในคลิปต่อไปครับผมไปแล้วครับผมเจอใหม่ครับเย้ได้ฟินเว้ย